สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมอยู่ที่อาคารหนึ่งมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย วิดีโอคลิปนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศในชั้นสี่ ตึกหนึ่งชั้นสี่ ซึ่งเป็นชั้นที่เมื่อก่อนชมรมคาราเต้หอการค้าอยู่ที่นี่นะครับ เราอยู่ที่นี่ ตอนนี้กลายเป็นอะไรบ้างคอยมาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็คือห้อง สองสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ห้องในตำนานเหมือนกัน ก็คือกลายเป็นศาลจำลองไปซะเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาก็เป็นห้อง สองสี่ศูนย์หก ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ไปทำอะไรครับ แล้วคราวนี้มาดูแทนแทน นี่ครับ คือห้อง หนึ่งสี่ศูนย์หก คือห้องชมรมเก่าของเรานะครับ เดินเข้าไปปั๊บ ปัจจุบันนี้นะครับ กลายเป็นห้องเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมห้องของชมรมดนตรีกับห้องชมรมคาราเต้ก็กลายเป็นห้องเรียนเรียบร้อยซะแล้ว ก็นะครับ พี่ๆถ้าเกิดมานะครับ ไม่ต้องขึ้นมาที่ตึกหนึ่งชั้นสี่แล้ว ห้องชมรมเราไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ห้องชมรมเราก็ย้ายไปอยู่ในโกดังเก็บของนะครับ หลังตึกชมรมพุทธศาสตร์นะฮะ อ่า ระหว่างนี้เราก็ผมจะลงไปซ้อมวันนี้ ซ้อมกันที่ใต้อาคารสองเนื่องจากเสียงดัง ถ้ายังไงรุ่นพี่ถ้าจะโผล่มา ไม่ใช่โผล่สิครับ มาแวะมาเยี่ยมมาเยียนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ โทรมา โทรมาหากันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เจอกันครับ สวัสดีครับ